สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้ฟังก์ชันพลาสมานะครับของ แอร์ LG นะครับนี่นะครับหน้าตารีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเฉพาะบางรุ่นนะครับระบบพลาสมานะครับ ระบบพลาสมาคือ การปล่อยประจุลบนะครับเพื่อกำจัดผงฝุ่นระดับไมโครเมตรและฆ่าเชื้อได้นะครับซึ่งจะทำให้อากาศที่ออกมาบริสุทธิ์และปลอดภัยนะครับ มีเฉพาะบางรุ่นนะส่วนมากก็จะเป็นรุ่นที่ ราคา แพงมาหน่อยนะครับการใช้งานเราก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ยิงไปที่คอยเย็นนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์รูปต้นไม้ขึ้นที่รีโมทนะครับ และก็มีไฟสถานะขึ้นที่ตัวคอยเย็นนะครับฝั่งขวาสุดนะครับที่เป็นรูปต้นไม้อยู่นะครับ พอเรากดใช้งานนะครับแผงอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ตรงตำแหน่งสีเขียวใต้ฐานน้ำทิ้งก็จะทำงานนะครับปล่อยประจุลบ เพื่อจะกำจัดฝุ่นและฆ่าเชื้อนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับสีเขียวๆตรงนี้ครับ ก็จะทำงานนะครับ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นอยู่บนรีโมทนะครับเป็นรูปต้นไม้นะครับพร้อมกับสถานะที่อยู่บนคอยเย็นนะครับ แต่ถ้าเราจะยกเลิกไม่ใช้งานเราก็กดที่พลาสมาหนึ่งครั้งนะครับ สถานะไฟที่คอยเย็นก็จะหายไปนะครับและสัญลักษณ์ที่รีโมทก็จะ หายไปด้วยนะครับ เรามาดู หน้าตานี้ครับตำแหน่งที่อยู่ก็คือใต้ถาด น้ำทิ้งนะครับอันนี้ของอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่ผมถอดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะนี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแผงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีสายไฟเชื่อมต่อเข้ากับบอร์ดนะครับ และมีแผ่นฟิลเตอร์อยู่ข้างๆนะครับในการจับฝุ่นและฆ่าเชื้อโรคนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับ